สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพานะครับ ไปเบิ่ง หม่องเลี้ยงไก่ครับ ไปชอบกล้วย นะครับก็บอกขึ้นนะครับ หาหกก้อนครับ ก็เฮ็ด ประตูนะครับ เฮ้ยเฮ้ย วาง โครงการไว้นะครับ ว่าจิ ตรงนี้ไว้เฮ็ดไก่ชนครับ ไว้ถ้าแบ่งปันในราคาที่ บ่แพงครับ ตอนนี้ก็ เอาเป็ดมาไว้ก่อนครับ ก็ใส่ตะไคร่ครับ นะครับยาวไปฮอดพุ่น มีทั้งเป็ดทั้งไก่ครับอันนี้ปนกันไป นะครับไปกั้นตรงนี้ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งหมูครับ หมู กี้หมูป่าครับ มาปีแล้ว ไก่น้อยครับ ปล่อยย่างกว้างๆครับ นี่ก็แม่นครับ นี่ก็เป็ดกับไก่ เขามาไข่ครับ นี่ยังบ่มีไข่ นี่ก็ยังบ่มี เป็ดน้อยครับ นี่ก็กำลังหมอบไข่ครับ ไข่ก็ นับบ่ถ้วนครับ สุดยอดครับปนกัน เป็ดกับไก่ไข่ใส่กัน นี่เป็นไก่น้อยครับ2 เดือนครับ อันนี้ก็ประมาณจัก9 ตัวครับ8-9 ตัว เดี๋ยวเปิดเบิ่งครับ อันนี้เป็น ก้อยงอนครับ อันนี้ไว้เทศแม่พันธุ์ครับ สีขาว4 ตัว อีก 3-4 เดือนได้ใช้งานครับ นี่คอกน่องครับ นี่กับ8 โตครับ นี่ก็ไปเฮ็ดแม่พันธุ์ครับ นี่ นี่ก็แม่พันธุ์พม่าครับ แม่พันธุ์พม่า3 ตัวเป็นพม่างอน นี่เป็นพม่างอนครับ สีแดงๆ เบิ่งตะไคร่ครับ แข็งดีอยู่ครับแบบนี้ ม้วนใหญ่ นี่ก็เป็นโฮมให้ไก่อยู่ครับ ฝากติดตามนำด้วยครับ ไก่ ขายบ่แพงครับ ขายเป็นคอกเลยครับประเทศนี้ คอกละพันนะครับ ฝาก ทุกคนนะครับเป็น นะครับติดตามครับ ไปเจ้ากล้วย